กินข้าวอิ่มครับทุกคนก็เลย ก็เลยนอนนอนยังไม่ได้ <laughs> มันจุก นอนแล้วมันจุกนะฮะ วันนี้ทุกคนได้ดูเพลงเอ้ยได้ได้ดู ไอดอลลีกไหมครับ <sighs> ทุกคนได้ดูไอดอลลีกไหมวันนี้ สุดๆอ่ะ อืมโอ้ย โดนนำก่อนนะฮะ มันมากทุกคน เจอกับทีมพี่บอยท่าประจันทีมรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับ สนุกสนุกมาก สนุกที่สุดเลย พรุ่งนี้ผมมีถ่าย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  ถ่ายภาพยนตร์ด้วย พรุ่งนี้มีถ่ายหนังนะครับ แล้วก็ไปคอนต่อนะส่วนมากนุ๊กจะเป็นคนที่ประมาณว่า ไม่ค่อยยิงเอง เป็นคนไม่ไม่ไม่ชอบที่จะเป็นดาวซันโวไม่ชอบที่จะ ไม่ไม่เน้นยิงอ่ะ ถามว่ายิงได้ไหมก็ยิงได้แหละ แต่ว่า แต่ว่ารู้สึกว่านุกอะเป็น ชอบเป็นตัวทำเกมตัวสร้างเกมมากกว่า พี่ก็ถามไปเจอพี่ไปประกบกับพี่โก้ดัสกรเป็นยังไง โอ้โห ทีมพี่บอยไม่ต้องห่วงเลยครับ คือแน่นทุกตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่โก้ดัสกร แล้วก็พี่บอล ที่เล่นปีกซ้าย เร็วมาก ทุกคนเล่นเข้ากันดีมาก เพราะว่านุกเคยไปซ้อมกับพี่บอยท่าประจันเยอะมาก เคยไปซ้อมกับพี่บอยท่าประจันเยอะ บ่อยมากเลย อันเนี้ยมันไม่ใช่แข่งแบบ ตกรอบมันเป็นแข่ง มันไปแข่งแบบ แข่งแบ่งแบ่งแบ่งสายกันนะครับ ทีมพี่บอยท่าประจันแล้วก็ทีมอีสานยูไนเต็ดอ่ะ ก็ก็น่าจะไม่ได้อยู่สายเดียวกันนะครับ ก็น่าจะได้แบ่งสายแยกสายอยู่คนละสาย ถ้ามีโอกาสได้เข้าชิงทั้งสอง ถ้าสมมติน่าได้แยกไปทีมพี่บอยท่าประจันได้เข้าชิง ทีมนุกได้เข้าชิง ก็น่าจะไปได้เจอกันอีกในนัดชิงนะครับ วันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับนาคออฟด้วยนะครับ ยังไม่ได้เป็นพระนะยังไม่ได้บวชพรุ่งนี้บวชนะครับ หลายๆคนบอกว่านุกธนดลไปนั่งหลับอยู่งาน บวชออฟไม่ได้นั่งหลับผมใส่แว่นผม ใส่แว่นเฉยๆแสงมันจ้า ไม่ได้นั่งหลับนะครับ นั่งคุยกับมาร์คยิ้มกับมาร์คตลอด ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ทุกคนทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่านุกธนดลจะหักโหมงานเกินไปอะไรเงี้ยถามว่างานที่นุกทำมันหักโหมไหมมันก็อาจจะหักโหมในในในมุมที่ทุกคนได้มองอยู่ภายนอก แต่ว่านุกรู้ตัวนุกดีอย่างวันเนี้ยนุกไปเตะบอล นุกรู้ดีว่านุกนุกประเมินตัวเองอยู่ว่า เออ เราพักผ่อนไม่เพียงพอนะอะไรเงี้ยถ้านุกมีอาการเหมือนกับแบบ เหมือนมีอาการแบบว่ารู้สึกไม่ไหวอะไรเงี้ยนุกนุกจะออกทันทีเลย นะครับ แต่ว่านุกนุกก็ไหวอยู่นะครับ ขอบคุณที่ห่วงใยนะครับ ทุกคนนะครับ น่ารักมาก ๆ เลย ห่วงใยน้องๆ ไม่ได้ฝืนนะครับ ทุกคนไม่ได้ฝืน FC หลายๆคนเห็นคอมเมนต์มาเข้าไปอ่านดูอะ ไอ้พี่นุ๊กแกมาบอกว่าเออ FC เขาบอกว่านุ๊กหลับ ไม่ไม่ได้หลับนะครับ นั่งหัวเราะกับมาร์กอยู่ตลอดเลย ทุกคนต้องไปไปดูดีๆเออ เราทุกคนเราทุกคนมันรู้แหละว่า ว่าตัวเองเป็นยังไง ทุกคนมันรู้ว่าเราไหวหรือไม่ไหวอะไรเงี้ย ถ้านุกไม่ไหววันเนี้ย ถ้านุกเหนื่อยเหนื่อยมากๆนุกไม่ไปเตะบอลก็ได้ นะครับ แต่ว่าที่นุกไม่ได้อยู่งานออฟอะนุกกลับมาก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้นุกมีถ่ายหนังเช้า มีถ่ายหนังเช้าก็เลยส่งเอ่อไปไปไม่ได้มีถ่ายหนังก็เลยอ่ะเดี๋ยวไปไปอยู่เป็นเพื่อนน้องๆ เตะบอลสนามในสนามเอ่อซับอะไรวะ พายพายอะไรสักอย่างนี่แหละครับที่พวกพี่บอยเตะตลอด ขอบคุณครับก็ที่มาไลฟ์ไม่ใช่อะไรหรอกเห็นทุกคนเป็นห่วงว่าเอ้ยนุกเหนื่อยมากเลยอะไรเงี้ย มันก็เหนื่อยแต่มันก็สนุกทุกคนครับเหนื่อยแต่แต่ว่าสนุก นะฮะ ที่ผ่านมาสองสามวันน่ะที่บนเวทีเสียง ร้องเพลงเหนื่อยเสียงแหบๆอะไรเงี้ยก็ผลพลอยจากการเป็นเป็นภูมิแพ้ครับนุกจะเป็นแบบนี้แหละเป็นหนักๆเป็นภูมิแพ้หนักๆเอ่อไม่ก็ไม่เชิงหนักแต่ก่อนหนักกว่านี้นะ แต่ตอนนี้ถือว่าดีขึ้น ก็เป็นเป็นหนึ่งปีนุกจะเป็นไข้หนักๆครั้งหนึ่ง แล้วก็จะไม่เป็นนุกเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่สบายนะ แต่ภูมิแพ้น่ะจะจะมีมาเรื่อยๆเพราะว่าภูมิแพ้เนาะทุกวันเนี้ยฝุ่นอากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยโอเคนุกก็จะไปนอนแล้วครับเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วนะครับเพิ่งกลับมาเมื่อกี้ก็เลยไลฟ์สดกลับมาจากกินกินข้าวอยู่ที่สแต็กแดกตับนะครับร้านพี่อีท เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนที่จะเจอกับทุกคนนุกก็น่าจะไปถ่ายหนังก่อน อืมไปถ่ายหนังก่อนนะครับถ่ายหนังเสร็จก็ตอนเย็นเจอกัน พักผ่อนครับโอเคครับ ไปเจอกันทุกคนบ๊ายบาย ขอบคุณที่เป็นกำลังใจขอบคุณที่เป็นห่วงกันนะครับรู้ว่าทุกคนเป็นห่วงนะครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณที่รักและก็เอ็นดูน้องชายคนนี้นะครับ รักนะครับบ๊ายบาย